Say hi ค่ะ Wednesday Say hi สวัสดีวันพุธนะคะ เวียนมาบรรจบอีกคราววันนี้วันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 เนอะกำลังจะเปลี่ยนฐานแล้ววันนี้หมอก็สื่อดวงรายปักษ์ให้นะคะสำหรับ 12 ราศีแล้วก็ 12 นักกษัตริย์ ก็กินเวลาไปจนถึงเกือบบ่ายสองอะนั่งสื่อตั้งแต่เช้าแล้วก็ลงทาง เพราะฉะนั้นใครจะติดตามเป็นต้องติดตามหมอทาง Facebook เท่านั้นนะคะ แม่หมอใบปลิวเช็คดวงปรับทุกข์นั่นคือเฟซหลักแล้วก็มีเพจ เพราะฉะนั้นแต่ที่อัปเดตเยอะๆก็จะเป็นในเรื่องของ Facebook แม่หมอใบปลิววักเช็คดวงปรับทุกข์นะคะ ไปติดตามหมอได้แล้วก็อัปเดตแต่หมอจะเป็นแฮชแท็กแม่มดน้อย100โพสต์นะ วันหนึ่งหมอโพสต์เยอะมากเพราะฉะนั้นอาจจะรำคาญหมอได้ คนที่อยู่กับหมอได้จริงๆ คือคนที่ รับในความล้นๆของหมอได้ ก็คือรับในตัวตนหมอได้ทุกแง่มุมพูดง่ายๆส่วนใหญ่คนที่อยู่กับหมอมาทุกวันนี้มันปาไป 14-15 ปีเนี่ย เชื่อไหมไม่ต้องมองตาก็เข้าใจไม่ต้องเจอตัวเป็นๆแต่ยิ่งกว่าคนที่อยู่ร่วมบ้านกันเพราะฉะนั้นแล้วมันคือ จิตอีกดวงหนึ่งแล้วเราสนทนาอะไรกันเชื่อไหมคะเหมือนนั่งกลางจิตกลางใจกันอะเขาเรียกว่าภาษาโทรจิต เพราะฉะนั้นหมอจะค้นหาคลื่นพลังงานเหล่านี้มากๆ เพราะว่า อีกมิติหรืออีกจิตเหล่านี้ที่เข้ามาพัวพันกับหมอพอเราสื่อสารกันทางจิตได้เนี่ย มันคือภาษาเดียวกัน มันคือไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกัน มันคือ มันเข้าใจทุกแง่ทุกมุมอะไม่ต้องพูดอะไร แล้วก็ไม่ต้องจุกจิก เพราะหมอไม่ชอบภาวะความจุกจิกค่ะ วันนี้ช็อกกี้พิงเหตุเพราะว่า ปีมะเสงและราศีธนูช่วงนี้หมอเกิดปีมะเสงวันพุธกลางคืนและราศีธนูก็ ใช้สีชมพูเป็นสีที่จะปรับฐานเพื่อเพราะบุญมันหนุนนำช่วงนี้ธนูมะเสงดวงดีอยู่ก็จะ มีสิ่งดีๆเข้ามาผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำคุณคืออยู่ดีๆก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือการอุปถัมภ์หรือลาภปากหรืออะไรก็ตามแต่ต้องใส่สีชมพูเพื่อเบิกทางเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยใส่ชมพูหมดเลยค่ะนี่เข้าครัววันนี้ก็ทำแกงคั่วหมูน้ำขลุกขลิกเผื่อดึกๆเราคึกคักขึ้นมานะคะสวัสดีมีสุขธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือ ความปกติ การเข้าใจแง่มุมของธรรมชาติทั้งหมดอ่ะคุณเข้าใจไหมรักโลภโกรธหลงก็อยู่ในธรรมชาติและเราจะอยู่กับธรรมชาติอย่างไรไม่ให้มันกลืนกินเราจนเกินไปแค่นั้นเอง ใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่ก็คือธรรมชาติชีวิตเพราะฉะนั้นอยู่กับมันอย่างเข้าใจนะคะจองคิวเช็คดวงสแกนค่ะสวัสดี